เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนครับสวนทุเรียนสุขใจเชียงรายยินดีต้อนรับครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ รับลมหนาวนะครับฤดูหนาวแรกของปีนะครับตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่เชียงรายก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตเห็นได้ชัดในเรื่องของลมนะครับ คือลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือลมหนาวนั่นเองนะครับ ก็ เริ่มพัดผ่านมานะครับ แล้วก็ในช่วงของตอนเช้าก็ถือว่าค่อนข้างจะ อากาศเย็นนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาได้นะครับ แล้วก็ น้ำค้างเยอะมากนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกพี่ๆทุกคนว่าผมได้ทำตาม ในสิ่งที่ผมไม่ได้แนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือการตัดแต่งกิ่งในช่วงของ ฤดูหนาวนะครับ ผมตัดแต่งกิ่งปลายฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว เสร็จสิ้นวันนี้ครับ ยี่สิบสาม ตุลา แล้วก็เป็นวันแรกของฤดูหนาวในปีนี้อีกต่างหากนะครับ เหตุผลที่ผมตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ก็คือผม จัดการในเรื่องของเพลี้ยหอย ยังไม่สำเร็จนะครับ ก็ยังมีอยู่ ค่อนข้างจะ เยอะนะครับ ก็เลยเลือกที่จะต้องใช้วิธีในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่าเพื่อจะทำให้ชั้นใบนั้นบางลงนะครับ แล้วก็ การฉีดพ่นของเราจะได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ กิ่งใบทรงพุ่มเนี่ยของผมอ่ะมันอยู่ในใน ในเกณฑ์เข้าใบที่สามแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ว่าไม่เป็นไรนะครับ ตัดดีกว่า ตัดแต่งดีกว่าก็ สิ่งที่เป็นปัจจัยให้ผมเลือกว่าตัดแต่งดีกว่าก็หนึ่งครับ ผมมีน้ำค่อนข้างจะพร้อมนะครับ ในช่วงของอ่าหนึ่งฤดูกาลเลยนะผมผมมองว่าน้ำของผมพร้อมแน่นอนนะครับ สองผมฟังกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะครับ ปีนี้ อาจจะไม่หนาวมากเหมือนปีที่ผ่านมา แล้วก็ที่สำคัญได้ยิน เขาพูดนะครับว่า ในประมาณช่วงเดือนธันวาจะมีฝนอีกระลอกหนึ่งนะครับ เป็นฝนในในช่วงฤดูหนาวก็น่าจะ มาช่วยในการบรรเทาเบาบาง ในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ก็เลยตัดสินใจตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งรอบนี้ตัดสินใจในเรื่องของการที่จะป้องกัน แมลงนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่สำเร็จเนาะยังไม่สำเร็จก็ เลือกที่จะตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะฉีดพ่นป้องกัน กำจัดได้ ง่ายและเข้าถึงมากกว่านะครับ วิธีการตัดแต่งกิ่งของผมนะครับ ผมจะเลือกอตัดแต่งตั้งแต่กิ่งข้างล่างก่อนนะครับ พี่ๆเมื่อสังเกตว่าใต้กิ่งข้างล่างนะครับ ตั้งแต่ โคนจนถึงกิ่งแรกที่ผมไว้นะครับ จะไว้อยู่ประมาณสัก แปดสิบ เซนนะครับ แปดสิบ เซนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตัดแต่ง ในทรงพุ่มนะครับ ให้โล่งนะครับ ในทรงพุ่มก็คือตั้งแต่ ลำต้นนะครับ ออกมาบริเวณกิ่งเนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ตัดแต่งเลาะมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ทรงพุ่มด้านบนก็จะ ตัดสับหว่างนะครับ ให้เขาได้ มีช่องลมช่องอากาศนะครับ ในการถ่ายเทนะ แล้วก็ ตัดในเรื่องของกิ่งเล็กนะครับ หรือที่เราเข้าใจว่าเป็นกิ่งเทียมนะครับ การตัดกิ่งเล็กหรือกิ่งเทียมเนี่ยต้องตัด ให้อยู่ในแนวที่เรามองแล้วว่า มันไปขัดขวางกับ กิ่งหลักนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดูว่า ในอาการของลักษณะทรงพุ่มเป็นยังไงนะครับ ถ้าในทรงพุ่มกิ่งหลัก สองกิ่งมันซ้อนกันนะครับ เราก็เลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับ โดยมองว่ากิ่งสมมติเราไว้กิ่งนี้นะครับ เว้นไปหนึ่งกิ่งแล้วก็กิ่งนี้กิ่งนี้เงี้ยเราก็สามารถตัดได้จริงๆกิ่งนี้ก็ตัดได้นะครับ แต่ผมไม่ตัดเพราะว่าผมผมเลือกแต่งปลายนะครับ แต่งปลายแบบนี้เนาะ ใช้เวลาในการตัดแต่งอยู่ประมาณ สองวันนะครับสองวัน ห่างกันหนึ่งสัปดาห์เพราะผมไม่มีเวลาครับ สัปดาห์แรกผมแต่งไปประมาณครึ่งสวน แล้วก็วันนี้ผมมาแต่งอีกครึ่งสวนนะครับ ก็ห่างกันแค่หนึ่งสัปดาห์ ผมมองว่าทุเรียนเล็กอาจจะไม่ค่อยมีปัญหามากสักเท่าไหร่ในเรื่องของ การจัดการระยะใบครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ไปก็จะคอยอัปเดตให้กับพี่ๆเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ทุเรียนของผมผมทำ ตัดแต่งเนี่ยตั้งแต่รอบห้าเดือนแล้วนะครับ ทุเรียนของผมตอนนี้ปลูกมาได้ห้าเดือนก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากนี้ไปก็ดูแลเรื่องของอ่า แมลงต่อไปแล้วก็ความชื้นในอากาศแล้วก็การให้น้ำนะครับ อย่างจริงจังเพราะว่า หน้าหนาวที่โซนภาคเหนือโซนเชียงรายก็ค่อนข้างจะอากาศร้อนแล้วก็แห้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าลมลมเยอะ ลมเยอะก็ช่วยพัดความชื้นออกไปอีกนะครับ ลมเยอะก็พัดความชื้น ทำให้พื้นที่ของเราแห้งไปอีกนะครับ ฉะนั้นถ้าวันไหน นะครับ ถ้าพื้นหรือใต้โคนนะครับ มันไม่มีความชุ่มไม่มีความฉ่ำอยู่เลยเนี่ย นะครับ บางทีเราเว้นระยะห่างในการรดน้ำนานเกินไปก็ อาจจะต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของการให้น้ำตอนกลางวันหรือการโชยน้ำนั่นเองนะครับ เกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขนะครับ